สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นใน map สวนน้ำหรือ Water Park นั่นเองนะคะ แต่ไม่ใช่ สวนน้ำอันเดิมนะคะ นี้จะเป็นสวนน้ำที่น่าสนุกเหมือนกันนะคะสไลเดอร์นี่แบบเยอะกว่าอันเก่านะคะ คลิปที่แล้วอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าบางคนจำได้หรือเปล่านะคะ ก็ไปดูกันเลย มาเลยนะคะ บางคนสงสัยว่าทำไมเราไม่ใส่เสื้อ เพราะว่าตอนที่ใส่เสื้อเนี่ย มันจะไม่ได้ถอดเสื้อแล้วพอใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมเสื้อมันจะไม่ออกไปนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยมันได้นะคะถ้าแบบนี้เราเอาชุดนี้ แล้วมันสามารถเปลี่ยนทรงผมได้เนาะ นี่ทรงผมนี้เป็นไงเป็นไง หน้าตาเปลี่ยนไม่ได้เนอะโอเคค่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เราจะเข้าไปในเกมไปเลย อันนี้หมายความว่า อ๋อ ฝั่งนู้นนะคะ เรามาผิด แล้วตกลงมันฝั่งไหนกันแน่เนี่ย อ้าวโยโย่ก็มืดเลยนะคะ พี่เลิกแฮแปะแมปนี้ สงสัยจะต้องเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วยังไง แล้วมาอยู่กับคนนี้เนี่ยนะ โอ้ยมาอยู่เพื่อ อ๋อ เราต้องเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาที่สวนน้ำแสนสนุกนั่นเองนะคะ จะบอกว่ามันใหญ่มากๆเลยนะคะ ดูสไลเดอร์สิคะ โอ้โห คือแบบชอบอะชอบ แต่แป๊บนึงนะ โอเคค่ะ ทุกคน น่าเล่นมากเลยอ่ะ กระโดดลงน้ำไปก่อนแล้วกันเปียว โอ้โห สนุกสุดๆนะคะ น้ำเย็นเฉียบมากๆเลยอ่ะ <laughs> โอ้โยโยแซบโยเอโยโยโยโอเคค่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าน้ำมันสมจริงมากเลยอ่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปเล่นสไลเดอร์นะคะ เราต้องมาทดสอบความกล้าหน่อยนะคะ คือกระโดดที่ที่สูงที่สุด 9,000 ชั้น 9,000 ชั้นนะคะ ยูฮู อ้าวช่วยด้วยฉันลงไปไหนเนี่ย โอ้ทำไมท่าขึ้นมันแปลกๆนะคะ แล้วบางคนบอกว่าทำไมจี๊ดจ๊าดไม่อยู่ด้วยก็คือจี๊ดจ๊าดมันใช้ไม่ได้นะคะ คือเศร้ามากเลย โอเคค่ะ น่าจะถึงแล้วนะคะ อีกนิดเดียวไปนะมึงทำไมมันไม่อีกนิดเดียวแล้ววะเนี่ย อ๋อ ต้องไปขึ้นฝั่งนี้ คืนแล้วคืนสิ สั่นอยู่ได้ ทุกคน มันก็สูงอยู่นะที่เรา ไม่เป็นไรนะคะ เราจะ คือแบบตกเลยอะ อุตส่าห์ขึ้นสไลเดอร์สูงทั้งที นี่ ไม่ต้องมากระโดดน้ำแล้วนะคะ เราไปเล่นสไลเดอร์กันเลย บางคนบอกว่าทำไมกระทาหันจัง เพราะว่ามันดื้อไง มันดื้ออะเข้าใจคำว่าดื้อปะ แล้วที่ขึ้นสไลเดอร์อยู่นะแล้วเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกก็งงๆหน่อยนะคะ โอ้โห นั่นไงที่ขึ้นสไลเดอร์ทำไมมันสูงอะไรอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะ จะบอกว่า จะขึ้นไปตรงนู้นเหรอ มันไม่ได้ละมั้ง โอ้ก่อนไม่เอาอันนั้นนะคะ เราไปดูอันนี้ดีกว่าจะบอกว่ามันวิ่งช้ามากเลยอะ กิ๊กท่าหน่อยกิ๊กท่าหน่อย โอ้ย ชิลเหลือเกินท่านั่งท่านอน จะบอกว่าอันนี้อะไรใช่ไหมไม่ใช่นะคะ เป็นทางตัน <laughs> โอ้โห นี่ก็ เวอร์ไปเกินนะ อันนี้อะไรอ่ะ งงเหมือนกัน แล้วที่ขึ้นสไลเดอร์นั้นมันอยู่ตรงไหนอ่ะ หรือว่าอยู่ตรงนู้น ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลองว่ายน้ำเล่นไปเกิดได้เก่งนะ เราว่าขึ้นสไลเดอร์อันนู้นมันน่าจะเป็นนะทุกคน อ๋อหมายถึงให้ขึ้นไปนู้นแล้วก็กระโดดเป็นด่าน obby แล้วไงอ่ะ ทุกคนแล้วไงอ่ะ <laughs> แล้วไงอ่ะ ทุกคน สรุปแล้วยังไงอ่ะ เหมือนงงเหมือนกันแล้วนะคะแล้วยังไงอ่ะ โอเคค่ะเราน่าจะขึ้นสไลเดอร์แล้วเพื่อนมาติดอะไรอ้าวอยู่ๆสว่างเลยอะทุกคนมันแบบพิลึกอะ แล้วทำไมท่าขึ้นบันไดมันแปลกจุงเบย อันนี้คือที่กระโดดนะคะเราไม่กระโดดแล้วเราไม่ยอมแล้วเพื่อนจะมาขวางเพื่อ ขวางทางเนี่ยขี้ขวางทาง ช่วยว่าด้วยก็เดทเกือบเดทสมอลเล่ไปแล้วนะคะ ให้ค่ะสรุปว่าเราเจอทางขึ้นสไลเดอร์นะคะก็คือตรงนี้แหละเข้าใจผิดเล่นครั้งแรกก็เลยงงๆหน่อยนะคะ มาเลยโอ้โห speedrun นะคะตอนนี้เราขึ้นสไลเดอร์นะคะซึ่งมันไม่สามารถมองเห็นตัวเราได้นะคะ โอ้โหทุกคนมันอะไรกันเนี่ย เร็วเรา อะไรอ่ะทุกคน ช่วยมาด้วย ช่วยว่าด้วย หมายความว่ายังไงเนี่ย ทุกคน ทำไมวามองอะไรไม่ได้เลยอะ ทุกคนช่วยมาด้วย งั้นเราขอตัดคลิปก่อนนะคะ ซึ่งว่าขยับไม่ได้เลย โอเคค่ะ แล้วก็ได้ reset ตัวละครแล้วก็มาใหม่แล้วนะคะ ตรงนั้นมันมีเทคนิคที่ผิดพลาดไปหน่อยนะคะ ก็จะเริ่มใหม่นะคะวู้ วาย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 สนุกมากๆเลยวู้ ทุกคนมันสนุกอะไรขนาดนี้เหรอเนี่ย โอ้โห กระจาย โอเคค่ะ สรุปว่ามันไม่ได้ผลนะคะ งั้นก็ขอตัดคลิปอีกทีนะคะ เพราะว่าขึ้นสไลเดอร์นี้มันมองไม่เห็นตัวเราแล้วไม่รู้จะ reset ยังไงนะคะ ก็ ขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ขอตัดคลิปไปอีกคลิปนะคะ คิดไปคิดมาแล้วเราว่าสไลเดอร์นี้น่าจะสนุกสุดนะคะ โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้แล้ว และต้องมาตัดคลิป2รอบแล้วเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ ก็ ลองเล่นสไลเดอร์สีฟ้านะคะ น่าจะสนุกได้ดูนะคะ ไปกันเลย one two three ว้าว สนุกมากๆ ยาก ตูม โอ้โห สนุกมากเลยนะคะ สนุกแต่ว่าไม่เห็นตัวเรานะคะ โอเคค่ะ ก็ ขึ้น ก็ ลองขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอน <laughs> ก็คือแบบตอนที่ขึ้นเขามานี่แบบยากมาก แล้วก็เหนื่อยมากเลยนะคะ เขาแบบสูงมากอะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ คือแบบเขามันสูงมากเลยอะทุกคน สูงมากๆ แล้วตอนที่ปีนขึ้นมานี่แบบเหนื่อยมากอะ เหนื่อยอะ เหนื่อยอะ เฮ้ยค่ะ เล่นสไลเดอร์ต่อไปเลย ไปโลด ไปโลด โย่โย่ อันนี้เรานั่งสไลเดอร์อยู่นะเด้อ ทุกคน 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 อันนี้เรานั่งสไลเดอร์อยู่นะ เราไม่ได้พูดผิดนะ คือแบบกระแสน้ำนี่รุนแรงจุงเลย โอเคค่ะ ก็ สนุกดีนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นตัวเองเนี่ยหลัง คือแบบทุกครั้งตอนลงสไลเดอร์นี่แทบจะไม่เห็นและต้องตัดคลิปไปกี่รอบเนี่ย เฮ้ยยังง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  เดี๋ยวหนึ่งแล้วนั่งสามารถนั่ง เรื่องนะคะ โอเคค่ะ ก็ เราขอขยายไปหนึ่ง ก็สำหรับวันนี้สนุกไหมคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเด้อสวัสดีค่ะ